ไปแล้วครับ
<laughs>
ไปคู่หนึ่งแล้วครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ วันนี้ผมมีภารกิจพิเศษครับ เราจะมาทำอะไรกันครับ
หาเห็ดถอบหาเห็ดถอบ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
อ๋อมาจากบ้านหมู่หนึ่งครับ
มือหนึ่งสีถ้อย
สีถ้อยครับ
ครับ ชื่อเล่นชื่อ
เหี่ยวครับ
พี่เหี่ยวนะครับ วันนี้ผมมากับพี่เหี่ยวจะมาหาเห็ดเผาะกัน ตอนนี้ชาวบ้าน
มาอีกแล้ว ขึ้นไปอีกแล้วครับไปเป็นระยะระยะครับ
มากันหลายคนแล้วครับ ครับ <laughs> โอเค แล้วก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูว่าวิธีการหาเห็ดเผาะเป็นยังไงฮะ พร้อมแล้วลุยเลยครับ
ลุยไป
ช้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวไม่ทันครับ ตอนนี้30กว่าคันขึ้นไปแล้วนะฮะ
มาเลยครับมาเลย
สำหรับพ่อหลวงทองสุขก็เดี๋ยวจะตามเราขึ้นมานะฮะ วันนี้ผมมากับพ่อหลวงทองสุขแล้วก็พี่เหี่ยวนะฮะ รู้สึกว่าจะมีมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปก่อนหน้าเราแล้วประมาณ30กว่าคันนะฮะ แล้วก็ยังมาเรื่อยๆครับ นี่ฮะ <laughs> วันนี้เราให้พี่ เหี่ยวนำทางแล้วก็สอนวิธีการหาเห็ดเผาะนะฮะเขาเรียกว่าวิจัยเห็ดเผาะใช่ไหม
ใจเห็ดเผาะครับ มาตามมา
เราอยู่ที่ ดอยหลวงนะฮะตอนนี้
มันจะโหดๆหน่อยนะ ดู
พี่เหี่ยวบอกว่าจะโหดๆหน่อยนะฮะ
มา
เริ่มแรกก็ชันแล้วครับตอนนี้ <laughs> บริเวณที่เรามาหาก็จะเป็นพวก ใกล้ๆกับสวนลิ้นจี่ที่ผมเคยพาท่านผู้ชมมา ดู สวนลิ้นจี่นะแต่เรายังไปไม่ถึงสวนที่เรา เอาลิ้นจี่มาขายให้กับสมาชิกนะฮะ โอ้นี่แค่ขึ้นมาแค่นี้นะฮะ
อันนี้ยังหน่อมครับ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับพี่เหี่ยว
ที่ขอกับที่ใส่
มีตะขอ แล้วก็ที่ใส่
แค่นั้น
แต่ไอ้ที่คีบอยู่ข้างซ้ายนั้นไม่ใช่อุปกรณ์ในการหาใช่ไหม
อุปกรณ์ไล่ยุง
<laughs> บอกเช้าๆอย่างนี้ต้องไล่ยุงกันสักหน่อยนะฮะ
อุปกรณ์ไล่ยุง กลับบ้าน
บอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะว่าผม เคยหาเห็ดเผาะตอนสมัยเด็กๆตอนมากับพ่ออยู่ครั้งเดียวแล้วก็ หาไม่เคยเจอครับมันหายากมาก ตอนนี้เราจะให้ พี่เหี่ยวสาธิตการหาครับ ว่าเขาจะหากันยังไงทำเลยังไงนะฮะ แล้วเขาจะหู้ได้จะได้ว่ามันอยู่จะได้ในเมียว
นี่ก็เขาก็พอไว้แอกอะ
อ่ะ
มันจะหัน
อืม
มันเคยหาอะ
อืม
หา
อูเรื่องของเรื่องก็คือสมัยเด็กอยู่ข้างเดียวแล้วพ่อบอกหู้เรื่องไง ว่ามันอยู่ตัดใดอ่ะ
มันอยู่ตามดินเนี่ย มันอยู่ตามซอกหินนะ เดี๋ยว ต้องขึ้นไปน้อย
<laughs> พอหลวงตามมาแล้วครับ
พ่อหลวงต้องสาธิต ตรงนี้มันได้แล้วนะ
ถ้าพูดถึงการหาของป่าหาปลานี่ต้องยกให้พ่อหลวงทองสุขครับ วิถีชาวบ้านดั้งเดิมนี่ ทุกรูปแบบครับ วันนี้ผม มีโอกาสได้ติดตามมาก็ถือว่าเป็น ความโชคดีนะฮะ หรือจะโชคร้ายไม่ทราบนะตอนนี้ <laughs> มันเดินชิ่งเหลือเกินนะ
ใช่ นี่ไตเติ้ลอยู่
นี่แค่ไตเติ้ลใช่ไหมฮะ
ยังไม่ถึงม่องนะครับ
ยังไม่ถึงม่องคำว่าม่องคือแหล่งนะฮะ เป็น แหล่งของเห็ด ถือว่าเป็นการเดินที่ชันอยู่
ขึ้นเสาแล้ว
วันนี้ เห็นมีชาวบ้านตำบลสีถ้อยขึ้นมา ผมนั่งนับระหว่างรอพ่อหลวงทางขึ้น ผมนับได้ประมาณ
นั่นเจอแล้วนั่น
30กว่าคันอ่ะพ่อหลวงบอกว่าเจอม่องแล้ว
ผมมองมือ
<laughs> ฮะ แม่นเนี่ยนะ
เดียว
ยังไม่ใช่นะฮะยังไม่ใช่ พ่อหลวงบอกว่าถ้าจะมาก็เตรียมตัวเหนื่อยได้เลยนะฮะ และนี่คือสาเหตุว่าทำไมเห็ดเผาะมันถึงมีราคาแพงตอนนี้มันราคาเท่าไหร่นะ
250
250ต่อลิตรครับ
ลิตรก็ประมาณโล
1 กิโล1 ลิตร1 กิโลนะเป็นกระป๋อง1 ลิตร ราคา250 บาท
ดูการหา ดอย
โอ้โหนี่ฮะ จากประสบการณ์ของชาวบ้าน
เจอละ
เอาละพ่อหลวงบอกว่าเจอแล้ว มันอยู่ยังไง
ไงดูสิแกเดียวในโลก เอาเก็บโอเค
นี่นะ โอ้
มือตานี่เนาะ
นี่ฮะ เป็นลักษณะแบบนี้
แต่กว่าจะเห็น
โอ้ต้อง ตาดีหน่อยนะฮะ
เก็บไม่เห็น
โอ้โห นี่ฮะเป็นเห็ดเผาะ เราจะค่อยๆเก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ
เก็บข้ามเลยครับ ดวงใครดวงมันใครตาดีก็ได้ ตาร้ายก็เสีย
นี่ฮะ แล้วก็ที่สำคัญคือมัน คล้ายกับก้อนหินมากๆถ้าไม่สังเกตดีๆที่จะไม่เห็นนะครับ
น่ารัก โอ้เห็นแล้วครับผมได้แล้ว
ฝั่งนู้นพี่เหี่ยวได้แล้ว
สองเขียนจ้า ใส่แล้วใส่กระเป๋าแล้ว
ใส่กระเป๋าแล้วแหละ
ใส่แล้ว
โหรีบเก็บเลยโอ้โห ช้าไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเราขอตามพ่อหลวงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาตามพี่เหี่ยวนะเดี๋ยวมานะพี่เหี่ยว
เดินเข้าไปเลยกันขึ้นมาเป็นง่ายกัน เอาไปเลย
เอาก็เป็นดาราเฮิมกะ นี่ตัวเอง อันนี้เดินทายคนเดียวมูจะทายยังคนกับหันเฮ็ดกับหัน
มีจริงๆด้วยจ้ะ
อันนี้ผมถืออยู่ในมืออยู่2 เม็ดเนี่ยนะฮะ
เดินเข้าไปเลย
เราจะเดินตามพ่อหลวงไปก่อนนะฮะ
ที่หนูจะตกใส่หัวนะมันก็มีบางหาครับ
มีหอยค้นหาก่อนหน้าก่อนนี่
เอาพอนะ มีหอยมีคู่แล้ว
มันมีคนมา หาก่อนหน้านี้แล้วบ้างนะฮะ
เขามากันทุกวันนะครับท่าน แล้วแต่นั่น นู่นนึง แล้วแต่ โชคไขมันมัน ตาดีได้ตาร้ายเสีย
เอาฮะ หน้าที่ของเราตอนนี้คือตามพ่อหลวงให้ทันเท่านั้นพอนะฮะ นอกนั้นเราไม่ห่วงเลยครับ
นี่เห็นไหม ตาดีได้ตาร้ายเสีย
นี่ฮะ ได้อีกหนึ่งนะ
แกนเดียวในโลก สองแกนในโลก
มันออกมาอย่างนี้นี่เอง
อยู่ในดิน นี่ไง
จุดนี้ได้2 เม็ดเอาลอง
เห็นไหม
นะ
เฮ้ยไม้อย่างมั้ง มันมีนะแต่นี่นะถ้ามันเตียวนะ
แหละ
มันเดินไปเดินมา พอไปเสาะทั้งหลุมมันเนาะ
โอ้ โอ้ฝั่งข้างล่างก็มีคนหาอยู่
เราไม่เอา เราเหนื่อย
ได้นักก็ครับ
เดินไป
<laughs> นี่ฮะ
ไปขึ้นไปบน
เขาก็จะเดินอีไปเรื่อยๆแหละ
เอาไปเรื่อยๆอ่ะนุกหนาน่ะนุกหนา
โอ้โห นี่คือเที่ยวชมดอยเลยทีเดียวครับ
จัดไปครับจัดไป นุกหนานไปเลยจัดไป
โอ้โหเรานึกว่าใช่ <laughs> มันไม่ใช่นะฮะ
เดี๋ยวก็สบายแล้วขึ้นไปถึง
อันนี้ยังไม่ถึงยอดดอยนะฮะ
บนแต่กับนี้มั้ง มีทั้งหมดบน
อันนี้ นี่ก็ใช่หรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่
น่าจะใช่เห็ดเผาะเก่าครับ ก่อนหน้าไหนนานแล้วคงจะร่วงอยู่
จะไปให้ถึงดวงดาว
<laughs> เห็ดถอบนี่มันจะออกประมาณช่วงเดือนเนี้ยครับ หลังฝนตกละ
พฤษภามิถุนากรกฎา
พฤษภา
แล้วแต่ ฝนมาไวก็ออกไว เดี๋ยวก็จะมีเห็ดดินต่อ
อ๋อ มีเห็ดดินด้วยแต่ต้องรอต่อคิวจากเห็ดเผาะนะฮะ
ใช่มีคิว
เห็ดรอฝนนะถ้าฝนตกนี่เห็ดมันก็จะออกมา อันนั้นหาถอนหายใจ <laughs> พี่เหี่ยวถอนหายใจไป 2-3 เฮือกแล้ว อันนี้เป็นจอมปลวกนะ
เป้าหมายมีไว้ให้ผู้สนุก คนไปเรื่อย
ถือว่าเรามาเที่ยวชมนะฮะ ถ้าเดินตามทาง คิดว่าโอกาสเจอน่าจะน้อยนะฮะถ้าจะออกจากเส้นทางก็ โอกาสหลงก็คงจะมีอยู่นะ พื้นที่เอียงกับพื้นที่ราบอันไหนมันออกหน้ากับหลวง
แล้วแต่เตี้ยมัน
แล้วแต่เจี้ย อ๋อนี่มัน อ๋อถ้ามันมีเจี้ยนี่มันออกหมดแล้วเนาะ
มันจะออกเป็นเส้น
เชื้อของเห็ด มันก็จะอยู่ตามจุด ที่ อุณหภูมิ เหมาะสมนะฮะ ความชื้นเหมาะสม และได้น้ำ ลืมสังเกตไปเลยว่าตรงนี้มันชิ่ง นี่ต้องระวังครับ โอเค นี่เรากำลังจะเดินไต่ขึ้นไปยอด ดอย ให้ถึงยอดดอยนะ โอ้ยังไม่ถึงนะ
น่ากลัวครับน่ากลัวมาก
มันเริ่มชิ่งแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกล้องแป๊บหนึ่งผมต้องปีนสองมือ เดี๋ยวเจอกันครับแป๊บเดียว เอา ลืมน้ำอยู่หน้าตะกร้าซ่านรถเหียเอ้ย <laughs> ช่วยเหลือไม่ได้แล้วตอนนี้
โอ้โหกูต้องสองขวด ประมาณ10 โลเอง
ผมรีบขึ้นมาจนลืมน้ำที่เอามาด้วยนะติด อยู่ที่ตะกร้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์นะ ตอนนี้เราขึ้นมาเกือบจะถึงยอด แล้ว250 250ไม่แพงเลยทีเดียวครับ ผม <laughs> ใครที่ซื้อเห็ดเผาะกินนะฮะ250ต่อลิตรนี่ไม่แพงเลยครับถ้าได้ขึ้นมา ทดลองหาแบบนี้นะฮะ ใครขึ้นสูงได้ก็ได้เปรียบนะฮะ เพราะว่า ใครหมดแรงก่อนก็จะได้หาแถบข้างล่าง ใครมีแรงเยอะก็ขึ้นมาหาข้างบน ยิ่งมีคนหาเยอะยิ่งได้น้อยนะฮะ นี่ผมหอบให้ท่านผู้ชมได้ยินกัน เป็นเสียงหอบจริงๆนะฮะ ตอนนี้เรา จะขึ้นมาถึงยอดดอยของ ภูเขาลูกนี้แล้ว หน้าซีดเลยครับตอนนี้ โอ้นี่ อยู่ที่ดวงใครดวงมันด้วยนะฮะในการหา ว่าใครจะเดินไป เจอจุดที่มีเห็ดเผาะ มากหรือน้อย เขาก็เดินหาอีไปเรื่อยๆอ่ะ อ๋อ เรามาดูครับ อุปกรณ์ในการหาก็มีตะขอนะฮะ อันนี้ เป็นร่องรอยการก่อไฟ โอ้ นี่ไข่มด มดอะไรไม่แน่ใจแต่อย่าไปยุ่งกับมัน ไข่มันเหมือนเม็ดข้าวสารเลยนะ แต่คิดว่าเป็นมดที่กัดเจ็บมากเหมือนกัน ไหนดู ทางพี่เหี่ยวบ้างได้พองกันเนี่ย
กำลังขึ้นมา
กำลังขึ้นมาถึงแล้ว
ไม่ไหว มันเหนื่อยครับมันเหนื่อย
ยังเหนื่อยอยู่นะฮะขึ้นมา
ใจเย็นๆนะ
<laughs>
เหนื่อยมากเลย ดูซีเชื้อรามันเนี่ยเต็มเลย
วันนี้เชื้อรามันครับ
เชื้อรามัน
อ๋อนี่ฮะเชื้อราของเห็ดเผาะแต่มันยังไม่โตนะฮะ มันใช้เวลากี่วันเนี่ย
ใช้เวลาฝนตกมาก็ประมาณ2 วัน
2 วัน อ๋ออันนี้คือประมาณ2 วันมันจะเป็นแกนนี่
แม่น
โอ้ นี่ฮะ ประมาณ2 วันมันถึงจะกินได้นะฮะนี่มันยังเป็นเชื้อราอยู่เลยนะฮะ บังไว้ก่อนบังไว้ก่อน เผื่อใครมาเจอ อ่ะ
เอาแต่ตั้งได้ฮะ
อ๋อนี่มา <laughs> เหมือนยังครับป่ะ
ขอไปเอากันตั้งได้นะ
อ๋อนี่ครับมาเจอ นักล่าเหมือนกันนะ
อ๋อตายนี่เจ๊
ครับผม ได้นิดๆน้อยๆแล้วเนาะกำลังขึ้นมาครับ
กำลังขึ้นมา จะเขาไปเอากันในหัว จะได้ของก็
เอากำลังขึ้นมาเหมือนกันครับ <laughs> นี่ฮะ ขอบอกไว้ก่อนนะฮะว่าแหล่งหาเห็ดนี่ถ้าใครไปเจอแหล่ง ที่มีเห็ดเยอะๆแล้วส่วนมากเขาจะอุบอิบไว้นะฮะ งุบงิบไว้ไม่ยอมบอกให้ใครรู้นะเพราะว่าของอย่างนี้นี่ถือพอถึงฤดูถึงเวลาแล้วเนี่ย มันช้าไม่ได้นะครับ ดังนั้นเทคนิคแล้วก็ทำเลในการหาเห็ดนี่ถือว่าสำคัญครับใครไปเจอแหล่งดีๆแล้วก็รู้คนเดียวไว้จะดีที่สุดนะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวโดนแย่งไปหมดนะฮะ ก็ถึงบอกว่ามันเป็นการหาที่แบบ ต้องลุ้นต้องสนุกแล้วก็ต้องใช้ ทักษะเฉพาะตัวเลยทีเดียวนะฮะ การหาของป่า ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนยอดดอย ก็เดินง่ายหน่อยนะฮะ
ตอนขึ้นมามัน
ยังหน้ามืดไม่หายเลย
หลวงก็รู้ละที่ลืม มันไปเติมหลวงดีกว่า
โอเค อันนี้เราก็เดินมาถึงข้างบนแล้วก็เดี๋ยวผมจะพักคลิปนี้ไว้ก่อน เผื่อผมจะลองเดินหาดูว่า มันจะเจอกับเขาบ้างไหมนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้า ถ้าเกิดเจอแหล่งดีๆยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้สมาชิกได้ดูกันอีกทีนะ
ถ้าเจอแหล่งนักๆมันจะออกมากันเต็ม เอาตรงที่มันนักๆคน เอา